พิฆเนศนะครับ สำริดเงินสำริดเงินนะครับ จะขึ้นเป็นสำริดทองแล้วนะครับ พระพิฆเนศนะครับขอโทษนะครับงวงของท่านเนี่ยเป็นเลข9เห็นไหมครับเป็นเลข9ชีวิตจะมีแต่ความก้าวหน้าเรื่อยๆขึ้นไป นะครับ อันที่สองนะครับ หอยตรงนี้นะครับมือข้างหนึ่งถือหอยนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่าปางบรมครูนะครับปางบรมครู มหาปัญญานะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยจะถือหอยด้านหนึ่งจะถืองานะครับด้านหนึ่งถือหอยด้านหนึ่งถืองานะครับ หมวกเนี้ยไม่ใช่หมวกเป็นคล้ายๆหมวกคล้ายๆกับหมวกฤาษี เป็นปางที่บ่งบอกถึงบรมครูนะครับบรมครูเป็นปางแรกๆของท่านจำไว้ดีนะ นะครับ ตรงนี้คืองูจงอางนะครับเพราะท่านเป็นลูกของพระศิวะนะครับจะมีเหมือนพ่อนะครับจะมีเหมือนพระบิดานะครับจำไว้นะ แล้วก็เนี่ยจะห่มผ้าเนี่ยเหมือนฤาษีเลยนะครับห่มผ้าเหมือนนักบวชนักพจน์เลยเป็นฤาษีเลยเป็นปางมากล้นด้วยปัญญานะครับเป็นปางมากล้นด้วยปัญญานะครับแล้วก็นั่งแท่งบัลลังก์ชีวิตจะได้ไม่เหนื่อยนั่งแท่งบัลลังก์ชีวิตจะได้ไม่เหนื่อยผ้าลายดอกพิกุลผ้าลายดอกพิกุลคืออะไรเป็นสมณเพศของคนที่เป็นเศรษฐีหรือเป็นเจ้าเขาบวชกันนะครับรู้จักไหม รวยแต่ปฏิบัติธรรม นั่นแหละ สีลายดอกพิกุลอย่างเงี้ยนะครับ ในพุทธกาลเนี่ยพ่อแม่พ่อของพระศิวลีเนี่ยท่านประทานให้พระศิวลีตอนออกบวชทรงออกผนวด ให้รู้ว่าพระศิวลีเนี่ยคือลูกเจ้านะแต่ท่านก็ใส่ให้พ่อแม่เนี่ยดูแค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละนะครับให้เป็นกำลังใจเฉยๆที่เหลือท่านก็ครองสมถะตามพุทธเจ้านะครับ อย่างนี้นะครับผ้าลายดอกพิกุลจำไว้นะ ข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ย เขายัดด้วยอันนี้นะครับผ้าแพรของพระพิฆเนศนะครับผ้าแพรของพระพิฆเนศ ที่ใช้ถวายท่านห่มท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะพับ ถ้าคนค้าขายเขาจะพับ5ทบถ้าคนทำงานทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น9ทบนะครับ ไม่ว่าจะ5ทบหรือ9ทบดีหมดดีหมดนะครับดีหมด นี่แหละเนี่ยพระวรกายพุงพุ้ยนะครับมีอยู่มีกินกินบ่อเสียงนะครับ นี่แหละ รู้สึกจะเหลือ100 กว่าองค์มั้ง100 กว่าองค์นะครับ นี่แหละ จองเอาไว้แล้วก็ไปรับที่วันงานได้เลยนะครับหรือถ้ารับที่วันงานเนี่ยรับกับมือนะครับรับกับมือนะครับ เชื่ออาจารย์ดิเกลี้ยงตับนะครับพิมพ์นี้หายากสวย และไปเข้าฝันคนเยอะมากไปเข้าฝันคนเยอะมากนะครับอาจารย์บอกไว้เลยพิมพ์นี้แหละพิมพ์นี้แหละพวกเราอยากประสบความสำเร็จเร็วไหม อย่ามาถามอาจารย์นะโอ้ยหนูทำบุญอย่างนี้ชาติหน้าหนูจะเป็นไงเอาประสบความสำเร็จชาตินี้ ชาตินี้ นี่เลยครับองค์ครูพระพิฆเนศนะครับนี่แหละองค์ครูองค์บรมครูนะครับ เป็นครูแห่งครูข้าจำไว้นะ นะครับ